สบายดีเบิดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ต้อยมาฮับลูกสาวเด้อจ้า เพิ่นกำลังเฮียนหนังสืออยู่นะพี่น้อง กำลังเขียน <laughs> เฮียนก็คือ กอไก่ ขอไข่เด้อพี่น้อง สาวครูเพิ่นก็สิเบิ่งว่าไผเขียนได้เขียนบ่ได้ สาวครูก็สิเลาะเบิ่งเด้อแต่ละคนเด้อ <laughs> เด้อ เขียน ผู้เอาแม่มาเฝ้าก็มีพี่น้องเอ้ย อยู่ทางแจพุ้น นางฟ้าเพิ่นก็สิเขียนอยู่ในโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเขียนแล้วบ่ เพิ่นก็เขียนหนังสือเด้อพี่น้อง กับหมู่สองคน หัวเพียงเดียวเลย <laughs> อายุส่ำเดียวเด้อ 6 ปีปลายคือเดียว ยืนเอา <laughs> บ่นั่งนี่เด้ เพิ่นสิ้นเพิ่นกะ เขียนซอเด้อแต่ละคนเด้อพี่น้อง กะสิเขียน กอไก่ ขอไข่เด้อพี่น้อง กะสิเขียนฮอดฮอเฮือน กะสิเป็นตัวลาวเด้อ สาวครูเพิ่นกำลังสอนเด้อพี่น้อง เพิ่นเขียนตัวใหญ่โพดเพิ่นว่า สาวครูเพิ่นก็เลยบอก ตอนนี้ก็เลิกโรงเรียนแล้วพี่น้อง กำลังสิเมือ ไปเมือบัดนี้ นี่น้องต้อยก็สิมาแกงหอยเด้อจ้า อันนี้ข้าวเบือเด้อจ้า เฮาก็สิใส่หม้อเนาะ อันนี้หม้อเฮาก็ใส่หัวสิไค ใส่หัวข่าเด้อพี่น้อง ต้อยก็สิใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหอยเด้อพี่น้องเด้อ หอยขมหรือว่าหอยจูบเด้อจ้า น้องต้อยก็ต่อยหอย ต่อยก้นเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้า น้องต้อยก็มาใส่หม้อเด้อจ้า หม้อเฮาก็พุดแล้ว น้องต้อยก็สิเอาหอยใส่เด้อจ้า ใส่น้ำน้อยเนี่ยก็ยังหลายเลยเด้พี่น้อง แกงหอย ตอนนี้น้องต้อยก็สิใส่แป้งนัวเด้อจ้า แกงหอยเด้อ บ่แม่นอ่อมหอย <laughs> น้องต้อยแกงหอย อันนี้ก็ปลาแดกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ น้องต้อยก็สิใส่หม้อเด้อจ้า อันนี้ก็ผักอีเลิศเฮาเด้อพี่น้องเด้อ น้องต้อยก็สิใส่ผักอีเลิศเด้อจ้า หม้อเฮาก็พุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ จางน้องต้อยใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เพราะว่าหอยมันก็สุกแล้ว น้องต้อยก็ใส่ผักอีเลิศเด้อจ้า เฮ็ดน้ำบ่หลายเด้อ เฮ็ดน้ำอะเจาะ ส่ำนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้า ถ้าผักอีเลิศมันสุกแล้วก็เฮาก็ปรุงเนาะจ้า อันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ กันเด้อจ้า แกงหอยเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวเที่ยงหรือว่าข้าวสวยเด้อจ้า ข้าวมาพี่ว่า อ่ะ ประกันเด้อ มาเด้อกินข้าวแซ่บๆ กันเด้อจ้า แกงหอยเด้อจ้า กินตัวน้อยลูกจุก็ได้ตัวน้อย ไปฮับอันฟ้าใสมาแล้วก็มาแกงหอย แกงหอยแล้วก็พาไอ้ขันมาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลิก 12 โมง นี่เลิก 11 โมง น้องเกดหั้นบ่ได้เข้า เพราะว่าโรงเรียนมันเพิ่นสิตัดหญ้า ก็เลยบ่ได้เข้ามื้อนี้ น่าจะเป็นวันพฤหัส มื้ออื่นฟ้าก็บ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าเพิ่นสิใส่บาตรเนาะ วันศีลใส่บาตร แล้วก็บ่ได้ไป
ห่อข้าวอันเดือน 10
ห่อข้าวอันสลาก บ่ได้อัน ครูอาจารย์ก็บ่ได้อันนั้น บ่ได้ไป ก็ได้พักมื้อหนึ่ง มื้อที่สองก็ไป ป้า เอาตัวน้อย อาจารย์ห้องมาใส่ไป ห้องลูกไป มักหอย เกดเพิ่นทำบ่กิน
อิ่มเหรอ
อิ่ม โอ้ย ไปดูเพิ่น
บ่เป็นน้อง
บ่ขึ้นบอกมือกล้อง อยากมือกล้องบอก
มันจะตั้งหัวให้ แซ่บแซ่บหอยกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บ ของมักป้าเลยเลย
ได้แบบ เอามากินแค่ของกิน
มาเจ็บเอ็น จุกแห้ง จุกก้นก่อน
จุกหัว
ใช่ จุกเลย จุกนู่นเลย กายเข้าคอจะเลย ได้ไปฮับ ได้ตอนเช้าให้ได้ไปนะไอ้ขัน แต่ว่า ตอนสวยนี่ต้องได้ไปฮับ เพอเลิกบ่ตรงกัน แล้วก็เฮียนก็ไกลกันอีก
คนละบ่อน
คนละบ่อน นี่เลิกก่อน นี่เลิก 12 โมงปลาย ถ้าสิไปนั่งท่าอ้ายกับผู้นี้ละให้ก่อนทางนี้ เมื่อจะทึกตัวเองพอไปเมื่อ ต้องได้ไปฮับไปส่ง
ไม้ขีดเขียว ใช่ ผู้ชาย
อ้าว หอยค่ะ
มันเป็นถุงยาง เออ นั่นแหละ
ชอบบ่เห็น มันใส่ฟ้ากิน
โอ้ ฟ้าจุกเลย
ใครยกนั้นตอนนั้น แต่เจ้าของมักอยู่พี่น้อย จุกหอย แซ่บ มากินเนี่ย มาเด้อ เอฟซีทุกคนเด้อจ้า กินข้าวสวยเด้อจ้า แซ่บ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว 2 โมงปลายอะ
เรียนไปวัดเนาะ
พับลีก็ไปวัด มักไปวัดไปว่าคนเฒ่า แซ่บ เฮียนยังมันเนี่ย ไปโรงเรียน เว้าดังๆ
เฮียนกอไก่ขอไข่
เฮียนกอไก่ขอไข่ เฮียน เพิ่นก็จะให้เขียนก่อนไปมื้อแรกอะ เฮียนเขียน ตอนน้องต้อยไปกับพ่อเลยเลิกโรงเรียนจ้ะพี่น้อง ไปสอนเพิ่น แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮงบ่ คลิปนี้น้องต้อยก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องต้อยคำม่วน แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะจ้า ที่เป็นกำลังใจให้น้องต้อย น้องต้อยขอบคุณจ้า
สบาย
สบายดี
พี่น้อง บ๊ายบาย